หน่วยทหารพัฒนากองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทาน เก้าศูนย์สี่ พร้อมกำลังพลของหน่วย ร่วมกับประชาชนจิตอาสา ในพื้นที่บ้านลำพุกในการช่วยเหลือสนับสนุน นางสมศรี นิวระรำ ราษฎรผู้ยากไร้ที่ได้รับอุบัติเหตุทางถนนทำให้แขนขวาหัก กระดูกไม่เชื่อมต่อกัน ซึ่งหน่วยได้เข้าไปทำการปรับพื้นที่เตรียมก่อสร้าง บ้านดินจิตอาสาเพื่อมอบให้อีกทั้งจะส่งเสริมอาชีพการเกษตร แบบผสมผสานให้เกิดรายได้ที่ยั่งยืน ตามโครงการ หนึ่ง นพค หนึ่ง ฟาร์ม หนึ่ง โรงเรียน หนึ่ง ชุมชน ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของท่านผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ณ บ้านลำพุก ตำบลตาเบา อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ ขอขอบคุณฝ่ายกิจการพลเรือนหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ เรือเอกหญิงชิชยาคำสิงห์ สถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสองหนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนารายงานค่ะ
กองทัพไทย หัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตรา พระศาสนาจะเทิดทูนไว้ ปกป้องแผ่นดินแม้สูญสิ้นลมหายใจ เอกราชชาติไทยขอมอบไว้ให้ประชาชน